สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ Sonic UR V สอง Nobody X ปะทะ Highland ประกายแสง NuTTy นะครับผม แล้ว Highland ก็กลับมาแล้วครับ มาดูกันว่ารอบชิงนะครับ ผมโหวตให้ Nobody X ก่อนเลย Nobody X ปะทะ Highland แล้วผมบอกเลยครับว่าผมแพ้ speed ทุกคนเลยนะครับในนี้นะครับ ตอนแต่ที่ศึกดวลมานะครับ ใครอยากดูย้อนหลังนะครับ ไปดูได้เลยครับจีน่าวูดเราผ่านบอสจีน่าวูดมาด้วย speed ที่ต่ำกว่า ผ่านเอสอาร์คิงด้วย speed ที่ต่ำกว่าครับบอสเอสอาร์คิงแล้วโดนโตโต้ครับ speed เขาก็เยอะกว่าผม รอบรองคนคนนี้ไฟครับมาร์ไรเดอร์ไฟของเรา ก็ speed เยอะกว่าผมครับ จนมาถึงรอบชิงครับ เป็น Highland ครับ Highland ก็น่าจะ speed เยอะกว่า ไอ ดี ของ Nobody X หรือพี่บัตหรือทีมงานนั่นเองนะครับผมไปถ้าพร้อมกันแล้วเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มาครับ Highland ตอนนี้บอกเลยว่าเขาทำโซนิกขึ้นมาแล้วนะ หลังจากที่หายไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ได้หายไปเกือบเดือนนะครับผม ตอนนั้นเป็น meta กาโร่ด้วยนะ แต่ว่า เออ หายไปไหนนะครับผมก็เอา Goketsu กลับมาแล้วนะครับ พร้อมกับโซนิกพร้อมกับวันแรกของโซนิกเลยครับ ที่เป็นศึกดวลตัว bug มาดูกันครับ ว่าเราก็ช้ากว่าอยู่ดีนะครับผม ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมาถึงเข้าสู้เลย ตรงนี้เราจัดทีมเหมือนกันจัดจริงๆฮะเป็นกาโร่ยืนแถวบนครับ ตามหลังด้วย Goketsu แล้วแถวตรงกลางเป็นโซนิกพร้อมกับ จักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับ แล้วข้างล่างครับเป็นพิกอตครับกับด้วงครับ กาโร่กับด้วงต้องยืนฝั่งตรงข้ามกันนะ เพราะว่า มันจะได้ไม่โดนพร้อมกันนะครับผม กาโร่ยืนแถวบนสุดเพื่อรับแรงกระแทกอุ้ยขอบคุณมากครับ น้องฟลุกกี้
ลูกกี้ donate สิบบาท สู้ๆครับพี่ว่างๆเดี๋ยวแวะมาดู love love ครับพี่ชาย
love love ครับน้องชาย เออ น้องฟุกนี่เล่นเล่นเกมด้วยกันบ่อยนะครับผม ตัวแบกตัวแบกฟลอเรนติโนนาวโนหนึ่งสำหรับผม <laughs> มาครับด้วงต่อยมาจังหวะนี้เปี้ยงไป มา ระเบิดเพี้ย เฮ้ยต้องบอกบีแจนดิบีแจนบีแจนโนหนึ่งบีแจนโนหนึ่งคนนี้ของจริงไปครับห้าร้อยสี่สิบเอ็ดล้านครับสำหรับฝั่งโนบอดี้ครับอยู่ฝั่งสีฟ้าได้แรงตีก่อนครับแล้วมาด้วงครับจังหวะนี้ครับขอต่อยมาบุมแบมมา ห้าสิบสองล้านแต่ติดโล่ไปแล้วนะแล้วด้วงของเราต่อยไปที่บาจิแกนไม่ใช่ต่อยไปที่ Highland พูดบาจิแกนเฉยเลยเห็น เห็นหน้าน้องแบงค์แล้วนึกถึงบาจิแกนเออเพจวันสวัสดีครับเปิดก่อนได้ปูดเหรอฮูบิลดี ดีโก้ good evening Good evening. Who will win? Nobody X. That's right. คนเมื่อกี้ทำกาโลพาสองมันมาเลยครับ อ๋อเหรอ โอเค มาเลยเดอไฟใช่ไหม เขินเลย เออ โอเค ถ้าผมเติม sub งบน้อย เก็บจนได้เลเวลตัว sub ถ้าขยัน ถ้าขยันเก็บจนเต็มได้ครับ จนเต็มได้ครับ โล่จักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ มันคิดตามอะไร เอช พี ครับ มาครับระเบิดมาจังหวะนี้แล้วหลอดเลือดมันจะบักๆหน่อยนะ ขอโทษทีนะครับผม เพราะว่าเกมมันเกมมันกากครับตอนนี้ <laughs> บอกตรงๆว่าเกมมันกากครับระเบิดเพี้ยกันมาครับ เอาละครับติดโล่ไปแล้วครับสำหรับ Goketsu แล้วก็จักรพรรดิเด็กครับมาแล้วก็มาครับถูแว่นพร้อมกับโฮโลแกรมสไตล์จากจักรพรรดิเด็กบึ้มมา เอาแล้วตรงนี้โซนิกรับแรงกระแทกพร้อมกับระเบิดเพี้ยกันมาครับติดไม่ยอถอโอ้โหระเบิดเพี้ยอีกทีหนึ่งแถวหลังนี่ติดโล่กันไปรัวๆมาครับโดดตวงต่อยมาโอเราเราเราราเชนเจอร์ยัดมาอีกทีหนึ่งพิกก็ติดโล่ครับแต่ดวงก็เลือดหมดก็เลยต้องไล่ตีคืนกลับมาครับใส่แถวกลางใส่โซนิกจังหวะนี้ครับหลอดได้หนึ่งคูณสองอยู่ครับจังหวะนี้แล้วก็ไปหวานครับเกิดขึ้นมาใหม่ สนามแรงบิดกันไปอีกระเบิดเพี้ยอีกทีหนึ่ง Goketsu บอกควิ่งหินทามทางกันมาครับฮือไม่จือเควียงมาแล้วก็ระเบิดเพี้ยครับระเบิดเพี้ยมาครับดวงต่อยแถวบนครับใส่ Goketsu กับกาโลบุมบุมเพลาราเชนเจอร์มาดูหู ดวงต่อย Goketsu ไปหวันเลยครับจังหวะนี้แล้วเข้าสู่ turn ที่สองครับอุกกาบาตลงมาหัวใส่หัวแล้วโซนิก buff ความเร็วขึ้นมาสัตว์สิกระกระจีบทขยี้สังหารมาจังหวะนี้มาครับรับแรงกระแทกพร้อมระเบิดเพี้ยแล้วก็ด้วงบอกขอต่อยมาหนึ่งดอกใส่โซนิกเหมือนกันนะหมันหน้าเหลือเกินฮะหมันหน้าเหลือเกินด้วงไปหวันครับเกิดเกิดขึ้นมาใหม่ครับตรงนี้ระเบิดเพียพิกก๊อตเราติดโล่ครับแล้วซันเซนกระจีขยี้บทสังหารมาจังหวะนี้ครับระเบิดเพียกันมาแล้วโซนิกติดโล่ไปที่เรียบร้อยครับเอาละครับดวงต่อยมาเอาเราเราเราเปียงมารับแรงกระแทกยังติดโล่อยู่แล้วด้วงไปหวันแล้วด้วงขอสวนไปที่กาโล่ซึ่งแน่นอนครับติดสะท้อนแล้วตายไปเองครับจังหวะนี้ อ้าวแต่มันยังไม่ตายว่ะติดโล่อยู่ขอบคุณสำหรับ แอล เอฟ เอ้ย L Friday ครับ L Fruit อ่านว่าอะไรวะยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ OPM บี ซี เอ็ม ด้วยครับสมาชิก Highland win เหรอ No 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 อีฮัน No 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 nobody X win. I vote Thailand. โอเคดีดีดี go โอเค very good very good very good โอเค เออดีฮะ no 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 nobody X will win. You know nobody X will win มาครับจังหวะนี้ระเบิดเพี้ยกันมา แล้วก็กาโลครับขอ final round มาครับโอ้ยจ้าปังสองร้อยยี่สิบหกล้านไปหวันหมดครับ เป็นไง you know you know you know nobody X number one of C เน่ มันแพ้อะไรอะพี่ชาย เอ้ย อย่าพูดอย่างนั้น เราต้องบอกเราต้องขิงต่างประเทศก่อน เราต้องขิงต่างประเทศก่อน ต่างประเทศบอก Highland will win. No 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 nobody X lose. That's โอ้ Highland win. Spoil spoil alert.
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเดลมาครับโอ้โหแล้วเหลือแค่กาโร่นะแล้วก็เห็นเห็นกันอยู่ ผลมันออกมาแล้วครับ บอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดโลกาโร่ยังแข็งอยู่นะ โลกาโร่ยังแข็งอยู่นะแล้วต่อยกาโร่ เมื่อกี้สองพันล้านครับ น้องเดล <laughs> มาก็ต่อยไม่ที เวอร์จัด แต่เห็นผลมันก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าใครชนะ เนี่ยดูให้ดูใครชนะไม่สำคัญ มันอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังคีย์บอร์ด <laughs> แพ้ชนะไม่สำคัญมันอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังคีย์บอร์ดครับตรงนี้ จะพิมพ์อะไรก็ได้สนามแรงบิดกันมา มาครับสัตว์ด้วยก็ได้จีหาฝนสังหารขยี้บทสังหารมาจังหวะนี้ครับติดลูกไฟด้วยระเบิดเพี้ยเอ้าสะท้อนคืนกลับไปโซนิกติดโล่ไปเองครับแล้วมากับกาโร่ final countdown ตื้อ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 ตู้มมาหายไปหวันครับโซนิกบอกขอไปนอนดีกว่า อ่าแล้วระเบิดเพี้ยมาแล้วกาโลมาโดนต่อยครับเพราะว่าดวงนั้นหมดเลือดครับเลือดหมด เอื้อไปวันเกิดขึ้นมาใหม่ พร้อมกับโล่จางๆ Goketsu ยังยืนอยู่นะไปครับ final countdown nice try bro โอเค ไฮแลนด์อยู่เซิร์ฟสิบเอ็ดเหรอครับน่าจะใช่นะน่าจะใช่เอาละครับเหลือตัวเหมือนกันจัดๆจริงๆแล้วดวงต่อยมา Goketsu โคตรถึกเลย บับมา โอ้โห Goketsu ติดโล่ครับแล้วดวงไปหวันเกิดขึ้นมาใหม่แต่โล่กาโล่เรายังม่วงอยู่เลยนะ โล่กาโล่เรายังถึกอยู่นะ วีดเปี้ยง เปี้ยงมา Goketsu ไปหวันแล้วตัวเหมือนกันใน turn ที่สามนี้ครับต่อยมาอีกทีนึงเพราะว่าดวงโดนสะท้อนครับดวงต้องเกิดใหม่แล้วจังหวะนี้ครับไปหวันครับเกิดขึ้นมาใหม่ อ่าแล้วดวงต่อยกาโดโดนสะท้อนตายเหมือนกันครับ เราก็จะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยครับใน turn ที่สามนี้ครับสะท้อนแล้วก็ได้ต่อยอีกทีหนึ่งแล้วก็จะไปหวันครับแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ <laughs> เอาใจเอ๋ตัวเองครับเออ มาไหม ฝันดีครับพี่ชายผมไปแล้วไม่แพ้หรอกนี่คุณเฮอร์เมสบอกไม่แพ้หรอกครับนี่ฮะทีมงานมายืนยันด้วยตัวเองครับ Will speed will win win speed win win will win no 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 I lose speed จีน่าวูด I lose speed เอส อาร์ King I lose speed โตโต้ I lose speed คาเมนไรเดอร์ไฟ I will I win I win all I win all of them ไทยแลนด์คนไทยไหมครับน่าจะอินโดนะ ไม่รู้เหมือนกันมาเลหรืออินโดหรือมาหรือหรืออะไรเนี่ยแหละไม่รู้เหมือนกันครับใครเร็วใครได้อะครับ แต่ว่าเราแพ้ speed จีน่าวูดเราแพ้ speed เอส อาร์ King เราแพ้ speed โตโต้เราแพ้ speed มาคาเมนไรเดอร์ไฟนะครับ เราชนะหมดเลยนะครับ speed ไม่ไม่เกี่ยวหรือเปล่าครับ speed ก็เกี่ยวแหละแต่ว่าอันนี้คือแบบเราผ่านมาแล้ว เอามันมันสะกดคาเมนไรเดอร์ไฟจริงๆไฮแลนด์ประเทศอื่นครับน่า I win <laughs> น่า I win I hear that someone say Highland has a faster of speed. Get get him get him.
Let's let's get him fastest in the best the world. Let's get him. I will try to the hard tank. My team build the hard tank, you know? Hard tank, you know? See? See, see H P, see the hell of the Garo of the Highland. You know the hell of Ga- Garo Highland will must be destroyed before uh, nobody X has a root of the hell. <laughs> มีคนอวย มา มา มาเธอที่หกมา มา Why nobody speed low, low speed? Because the hard tank, you know. Nobody X is a Garo hard tank base in the world. See in turn seven. Let's go in the Highland, get the speed. Of course. No, it's not the Geryu. The Geryu shield is not uh activate. You see? See? You see? เปี้ยง See? The Geryu Geryu shield has a become is a uh the first time of the nobody X. It's a nobody X lose. You know? See? See? Nobody X lose. เห็นไหม <laughs> ไป โอ้ยไฮแลนด์โหดมากๆจริงๆนะครับ เพราะว่าเปิดก่อนนะครับ แล้วก็ทำจริง ๆ เราไม่ติดโล่นะครับ รอบแรก แต่ว่าเราไปติดโล่ตอนที่เรายัดใส่ไฮแลนด์แล้วเราติดติดตัวเองกลับมา มันก็เลยติดโล่ไปตอนนั้น แล้วพอกาโร่เข้าสวนคืนกลับมา ดองครับ ไม่เป็นไรครับ เรียบร้อยฮะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แก้ใหม่ได้ แก้ใหม่ได้ สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าอย่าแก้ใหม่ได้ you see? Congratulations Highland Parasite เจอกันเกาหลีเฮีย <laughs> มา bye bye ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับ เจอกันใหม่กดไลค์กด subscribe ด้วย ไลค์กระทืบไลค์ you know next week will be bro yeah โอเค.